สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ channel EASY TEAM LIVE วันนี้เราอยู่กันในเกม Eroica นะฮะ ในคลิป รีวิวแพทประจำวันที่ 8 เดือน 4 ปี 2021 นะครับ เกมนี้เขาเพิ่งอัพ patch วันนี้แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วย มีการแก้นะครับ ใน patch นี้ก็หลักใหญ่ก็คือแก้บทเนื้อเรื่อง story นะครับ ที่เรา skip ไม่ได้ทำให้เรากดเป็น fast forward เป็น auto ไปได้นะครับ มันจะข้ามไปเร็วมาก เขาบอกว่ามันจะเร็วขึ้นไป 4 เท่านะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งรอดู story เนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าฉากต่อสู้ยังไม่มีคูณ2คูณ3นะฮะ ก็ยังสู้ speed เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ค่อย delay เหมือนเดิมแล้วนะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ การพัฒนาดีขึ้นเล็กน้อย เกมนี้เขาค่ายเล็กเนาะเขาก็คงจะค่อยๆพัฒนาไปนะฮะ นอกจากตัวละครที่มาเพิ่มเข้ามา 1 ตัวในตู้แล้วนะครับ ก็จะมีโหมดเพิ่มเข้ามาอีก 1 โหมด โหมด Legendary Gladiator นะครับ ก็จะหมดวันที่ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ 6 เดือน 5 อังกฤษฝรั่งเขาจะชอบสลับกันเนาะ วันที่ 6 เดือน 5 นะฮะ ก็ประมาณ 1 เดือนเนาะ เรามาดูกัน โหมดนี้พอเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปเก็บแต้ม แล้วก็เข้ามา Exchange ตรงนี้ได้ มาแลกเศษชิ้นส่วนของตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่ Mintz นะฮะ แล้วก็ลิซ่า แล้วก็ของอีกมากมายเลย ข้างในจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องให้เราเข้าไปดำเนินเนื้อเรื่องของน้อง Mintz นี่นะ นี่นะครับ ผมเพิ่งเล่นไปได้หนึ่งด่าน ก็แต่ละด่านก็จะมีเพชรแจกให้นะครับ แล้วก็ไอเทม ถือว่าเป็นด่านเก็บเพชรที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งด่านนะครับ โอเคครับ เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้ว วันนี้ผมมีเพชรสะสมนะครับ จากเกมนี้ก็ยังไม่ได้เติม 1,785 เม็ด สุ่ม 1 ครั้งก็ 300 เพชรนะครับ แต่ว่าผมมีตั๋วสุ่มอยู่ 108 ใบนะ ทั้งหมดเพชรเนี่ยเป็นเพชรฟรีหมดเลย ถ้าเพชรเติมอยู่ตรงนี้นะ ดู rate กันก่อน นี่นะครับ น้อง Mintz จะเป็น shooter ธาตุน้ำ rate ของเกมนี้ตอนนี้นะฮะ 3 ดาวที่ pick up อยู่ตอนนี้ก็ 1.5% นะครับ นี่นะฮะเขาบอก 3 ดาว pick up ฮีโร่มี 1 ตัวแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ 3 ดาวฮีโร่จะมีโอซาร่า5นะครับ นี่ตัวเก่าอยู่ตรงนี้ 2 ดาวก็อยู่ตรงนี้นะครับ 3 ดาวฮีโร่ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 1.5% ทั้งหมด 3 ดาวก็ 3% แล้วก็มีโอกาสออกน้อง Mintz มากที่สุด เอ้า ครั้งแรกนะครับเขาให้ใช้เพชรก่อน แล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยเป็นตั๋วสุ่มนะครับ สุ่มครบ 300ปุ๊บ ก็จะได้น้อง Mintz ไปเลย 300 ตัวละครนะ 300 ครั้ง ซึ่งไม่ถึงนะฮะ เรามาลุ้นกันดู เล3% ครับ3ดาว จึ๊ก ผมขอดูก่อนถ้าไม่รู้ผมก็ skip 2ดาว1ตัว นะ ต่อครับใช้เพชรนะฮะตอนนี้ก็ใช้เพชรไปก่อนครั้งที่2แล้ว ปึ๊บ โอ้โหไม่มีครับ2ดาว2ตัว ลิซ่านี่เป็น quest อยู่นะ โอ้ได้2ดาว2ตัวนี้นะ ต่อ เหลือ1,100ละ3โอ้มาแล้วครับ3ดาว3ดาว2ตัว3ดาว3ตัวอะไร <laughs> ไม่ skip ละไม่ skip ละ โอ้ยเดี๋ยวนะ3ดาวอ๋อไม่ใช่ครับตัวนี้2ดาวอีกตัวนี้ตัวนี้นี่2 2 3ดาว3ดาว มาแล้วเอาตัวนี้มีแล้วเนี่ยโอ้โหมีแล้วครับผม ซ้ำครับการเป็นเศษเนาะ น้องแมว แต่เกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแมวนะ <laughs> เอ้า1ตัวครับ โอ้โห โอสลาห้า แล้วขวาสุด Mintz มา <laughs> เรียบร้อยนะครับโอ้โหสรุปผมยังไม่ได้ใช้ตั๋วเลยเนาะ ยังไม่ได้ใช้ตั๋วเลยก็ได้3ดาวเบิ้ลมา3ตัวเลยนะ ดีงามครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบายครับผม